สวัสดีค่ะเพื่อนๆเบนบีเลิฟแคคตัสนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเพาะเมล็ดเจ้าเฟเรีย ซึ่งก็คือตัวนี้นะคะ เราได้เมล็ดมา เราหยิบเมล็ดที่มันจะขึ้นอยู่ตรงนี้ค่ะ เจ้าเฟเรียเนี่ยเขาจะผลิตเมล็ดได้เองนะคะ เราก็หยิบเมล็ดของเขามาเพื่อทำการเพาะ อันนี้เราหยิบมาได้ ตากมาสัก 2-3 วันแล้วเนาะ เนี่ยค่ะ เป็นเม็ดเล็กๆอย่างนี้นะคะ อันนี้นับได้ประมาณ 20 เมล็ดค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเพาะกันนะคะ โอเค อุปกรณ์ที่มีนะคะ กระถางนะคะ อันนี้ รองด้วยกาบมะพร้าวแล้วนะคะ ดินสำหรับปลูกแคคตัส ปุ๋ยออสโมโคส แล้วก็สตาร์เกิลจีค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่ม เพาะเมล็ดนะคะ อันดับแรกเลยก็คือ ใส่เจ้ากาบมะพร้าวนะคะรองกระถาง ไว้นะคะ ตามด้วย ใส่ดินปลูกแคคตัสค่ะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเลย ใส่ดินลงไปนะคะ ตามด้วย ใส่สกาเกิลจีค่ะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ที่ตักเหมือนจะใหญ่ไปเนาะ <laughs> ตามด้วยปุ๋ยออสโมโคส นี่วันนี้จำชื่อภาษาอังกฤษได้แล้ว <laughs> ใส่ให้ทั่วนะคะ แล้วก็ใส่ดินลงไปอีกค่ะ ให้มีพื้นที่เหลือขอบกระถางประมาณ สักครึ่งเซนเนาะ โอเค ใส่อีกไหม ใส่อีกสักนิดนึง ข้างหน้าเนี่ยเขาบอกว่าให้ใส่ที่มันเป็นแบบดินละเอียดละเอียด เดี๋ยวนะ เราก็เอาที่ช่วงที่ดินละเอียดละเอียดนิดนึง โอเค เป็นมือใหม่นะคะ มือใหม่หัดทำทำได้ค่ะ ศึกษาจากใน YouTube แล้วก็ สนใจมาทำนะคะ ข้างหน้าเป็นให้เป็นดินละเอียดละเอียดนะคะ เหลือหน่อยไม่เป็นไรเนาะ <laughs> จากนั้นค่ะ รดน้ำให้ชุ่มค่ะ บางท่านเขาก็จะ แช่น้ำนะคะ ให้ความชื้นเนี่ยมันขึ้นมา แต่เป็นใช้วิธีการ รดน้ำนะคะ เพื่อประหยัดเวลา ฉีดให้ชุ่มนะคะ เดี๋ยวให้เขาซึม ให้เขาซึมก่อน ค่อยๆลดไป โอเค จับดูความชุ่มนะคะ แต่ว่าสังเกตว่าน้ำเขาก็ซึมไหลผ่านแล้วเนาะ ใส่อีกนิดนึง วันนี้จะเป็นวิธีการเพาะเมล็ดเฟโรแบบปิดนะคะ โอเค จากนั้นนะคะ เมล็ดที่เราเตรียมไว้ค่ะ หยิบใส่ โรยไปค่ะ กระจายกระจายให้ทั่วนะคะ กดๆลงไปนิดนึง เดี๋ยวนะ เทเลย ตึ๊บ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  เฮ้ย อีกเมล็ดนึง อย่าให้เหลือค่ะ <laughs> กดๆลงไปนิดนึงนะคะ ครั้งแรกนะ ผลจะมาเป็นยังไง เดี๋ยวเราดูสัก1อาทิตย์ค่ะ ว่าเมล็ดที่เราเพาะไปเป็นยังไงนะคะ โอเค หลังจากนั้นค่ะ แบบปิด ระบบปิด เราก็จะใส่ถุงนะคะ นี่ มี ดู ท่านหนึ่งบอกว่าให้ใส่น้ำลงไปนิดนึง เพื่อให้เขามีความชื้นนะคะ หลังจากนั้น ใส่ เจ้าที่เราเพาะเมล็ดนะคะ เฟเรียเนี่ยค่ะ ใส่ในถุงปิดปาก แล้วเดี๋ยวเราจะเอากระดาษเขียนนะคะ ว่าเราเพาะวันไหน เมล็ด เพาะ ผลเป็นยังไงนะคะ ขึ้นกี่เมล็ด เริ่ม มีเมล็ดวันไหน โอเค แล้วเดี๋ยว สักประมาณ เดี๋ยวถ้าไม่แน่ใจว่ามันจะเติบโตเมื่อไหร่นะคะ แต่ถ้าเมล็ดเริ่มงอกเนี่ย เดี๋ยวจะมาอัปเดตในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ